วันนี้นะครับผมจะพามาถล่มบุฟเฟ่เนื้อไดเอทในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ร้านนี้นะฮะเป็นบุฟเฟ่เนื้อไดเอทร้านแรกในประเทศไทยเลยนะฮะอันนี้เราสั่งสเต็กเนื้อสามชิ้นเลยนะฮะปกติไปกินด้านนอกชิ้นหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนะฮะเป็นเนื้อ chuck eye นะฮะอันนี้ไดเอทเหมือนกันถ้าสังเกตสีเนื้อจะมีความเข้มมากแล้วมันจะดูแบบเข้มข้นแบบอยู่ทุกอณูของเนื้อฮะ
โอ้โห ตรงกลางจะมีความแดงๆหน่อยนี่
ตอนนี้เราก็กินสเต็กของคนรวมกันได้ประมาณสามสิบสี่สิบชิ้นแล้วแหละ
อ่ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาถล่มบุฟเฟ่เนื้อไดเอทในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ร้านนี้นะฮะเป็นบุฟเฟ่เนื้อไดเอทร้านแรกในประเทศไทยเลยนะฮะชื่อว่าร้าน Butcher Boy ครับตั้งอยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารเนื้อแต่ละแบบอ่ะ มันมีทั้งแบบสเต็ก ทั้งสไลด์ ทั้งปิ้งย่าง เราให้พี่คนแนะนำด้วย
ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่เราสั่งอะไรได้บ้าง
สั่งได้ทุกตัวในเล่มนี้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นรวมทุกอย่างรวมเครื่องดื่มหม้อชาบูปิ้งย่างรวมหมด
ในเล่มนี้
ถ้าถ้าไดเอท
ได้หมด
ตัวของเนื้อ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ไดเอทตอนนี้จะมีเป็น striploin ไดเอทค่ะ แล้วก็ chuck eye ไดเอท chuck tender ไดเอทเป็นไดเอทยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบ
ถ้าเป็นตัวไดเอทจะสามารถทำเป็นชิ้นสเต็กได้แนะนำนะคะแล้วก็ปิ้งย่างได้
สเต็กชิ้นหนึ่ง สเต็กชิ้นหนึ่งประมาณกี่กรัมครับ
ประมาณอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมค่ะ
สองร้อยถึงสามร้อยกรัมโอ้โห
โอ้ โหถ้าแบบนี้คนเก้าร้อยเก้าสิบมากินสองชิ้นก็คุ้มแล้วนะ
ใช่
ถ้านอกจากไอเนื้อไดเอทแล้วอ่ะที่เนี่ยผมดูเมนูยังมีเมนูอื่นอีกที่เป็นเนื้อแองกัสหรือว่าเป็นเนื้ออะไรพวกนี้อีกใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นบางตัว เราจะแนะนำจะมีพนักงานคอยแนะนำว่าตัวนี้สามารถทำได้และตัวนี้สามารถทำไม่ได้
อ๋อเชี่ยวเชี่ยวชาญด้านเนื้อเลย
ค่ะ
เอาไดเอทที่เป็นสเต็กอะ
ค่ะ
เอามาอย่างละสองทั้ง striploin ทั้ง chuck ทั้ง chuck tender เลย
ได้ค่ะ
เอาเป็นสเต็กอย่างละสองชิ้น
ได้ค่ะค่ะ
ครับผม
ถ้า picanha ทำเป็นสเต็กได้ไหม
ได้ค่ะ striploin ได้
แล้ว
picanha ชิ้นสเต็กได้
เออ picanha สเต็กผมชอบงั้นเอา
ค่ะ
แล้วพี่กันยาสเต็กสอง
picanha สเต็กสอง
สองค่ะ
แล้วก็ striploin อีกสองใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
แล้วมันมีแบบไหนเป็นสไลด์เหมาะบ้าง
ถ้าสไลด์ปิ้งย่างจะได้ทุกตัวนะคะ อ่า แต่ไม่แนะนำเป็นตัวเนื้อน่องแก้ว เพราะว่าตัวเนื้อน่องแก้วเราจะแนะนำทานคู่หม้อชาบู
อ่
อ๋อคือที่
ค่ะ
า
นี่มีปิ้งย่างแบบชาบูด้วยไม่ได้คิดราคาเพิ่มอะไรก็คือเราสามารถสั่งหม้อชาบูได้มาเพิ่มเลย
ใช่ค่ะ ก็คือรวมอยู่ในรายการ
โอ้จริงปะเนี่ย ต้องบอกนะว่าเข้ามานี่แอบท้องนะราคานี้ เก้าร้อยเก้าสิบ เราเป็นเนื้อไดเอทมีเนื้อหลายชนิดมีเป็นสเต็กเนื้อเลือกแบบได้แถมชาบูได้อีกเราเขาบอก เก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือเน็ตเรานะรวมน้ำรวมอะไรแล้วอยู่เลย
คือคุ้มมากคือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าเนื้อไดเอทคืออะไรนะคือเนื้อไดเอทอ่ะเป็นเนื้อที่ผ่านการถนอมอาหารไปแล้วเป็นการเอาเนื้อไปเก็บในอุณหภูมิที่คงที่ความชื้นที่คงที่ทำให้เอนไซม์ของเนื้อฮะออกมาย่อยตัวเนื้อด้านนอกข้อเสียของเนื้อไดเอทอ่ะคือเนื้ออาจจะสูญเสียน้ำหนักไปเยอะมากอย่างเช่นเนื้อหนึ่งกิโลมันอาจจะเหลือแค่
อ่าแบบเนื้อโลนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เจ็ดร้อยกรัมห้าร้อยกรัมอะไรอย่างงี้ยิ่งไดเอทนานยิ่งเสียน้ำหนักแต่สิ่งที่ได้คือความนุ่มความหอมความมันแทรกเข้าความมันแทรกเข้าไปอะฮะในตัวเนื้อทำให้เนื้อตัวเนี้ยราคาแพงมากๆถ้าเรามากินกันอย่างนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเก้าร้อยเก้าสิบบาทอะ
ความหอมความเข้มข้นของเนื้อ นี่อาหารมาแล้วนะพี่เจ้าของร้านมาพอดีพี่เชิญหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่คิดไงเนี่ยเปิดอย่างนี้ถ้าเกิดถูกโต๊ะสั่งประมาณแบบนี้ขาดทุนไหม
ขาด
ขาดทุนเพราะว่าผมปกติไม่ต้องไดเอทนะแค่แบบทานในพิคันย่าอย่างเงี้ยไปกินด้านนอกก็จานหนึ่งสี่ห้าร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นอาราคาใช่ไหม
ขาดอยู่ครับ ใช่ครับ อ่า
อันนี้ปกติพี่มีร้านที่เปิดขายเป็น à la carte ด้วยไหม
มีครับมีร้านตุ๊กแกอวกาศ
ตุ๊กแกอวกาศจะเปิด
ใช่ครับถ้าพิคันย่าจริงๆผมจะขายอยู่ที่ขีดละสองร้อยหกสิบ
เปิดมากี่เดือนแล้วครับ
อันนี้มาสองเดือน
สอง
ประมาณสองเดือน
เป็นไงกำไรขาดทุนเป็นยังไงพอบอกได้ไหม
กำไรหรือขาดทุน
กำไรน้อยกำไรน้อยแต่มี
ครับอ๋อไม่ได้ถึงกับแบบแย่ขนาดนั้นนะ
แต่มีอยู่
สาเหตุที่พี่เปิดร้านอย่างนี้นี่คือพี่คิดอะไรอะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อยากแหวกแนวฮะอยากแหวกแนวดูอ่า
อันนี้คือเจ้าแรกในไทยเลยนะ
เจ้าแรกแล้วก็คือผมเป็นซัพพลายเออร์ด้วย
อ่า
มันเลยมันเลยได้ราคาเนื้อที่ดีกว่าร้านอาหารทั่วไป
อื
อ่าคือลืมบอกไปว่าร้านนี้นอกจากเปิดบุฟเฟ่ต์เป็นราคาแล้วยังมีจำหน่ายเนื้อแยกด้วยเป็นเนื้อเกรดดีทั้งหมดเลย
ม
สำหรับร้านอาหาร
เนื้อแองกัสเนื้อไดเอทอะไรใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
อ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวผมลองชิมนะครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
น่ากินมากๆโป้งเราจะเริ่มจากเนื้อตัวไหนก่อนดี
ผมต้องเปรียบเทียบให้ดูก่อนเลยดีกว่ามีทั้งเนื้อไดเอทไม่ไดเอทนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูอันนี้คือ
ใช่ไหม
striploin สเต็กไดเอทนะครับส่วนอันนี้จะไม่ไดเอทให้สังเกตความเข้มข้นคือสีจะเข้มข้นกว่าเยอะเลย
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันจะแบบชิ้นเนื้อหดลงมาเล็กกว่าหน่อยเพราะว่ามันสูญเสียเนื้อคือมันมีการแบบ
อ่าใช่ สูตรสูตรเสียน้ำ
เอนไซม์ย่อยเข้ามาสูญเสียน้ำแต่ไม่ต้องตัดผิวด้านนอกออกไปนะครับผมไม่โชว์อย่าง
อ่า อ่าครับ
คือที่นี่นะฮะไม่ได้มีแค่สเต็กอย่างเดียวคือจะมีแบบสไลด์เป็นเกรดปิ้งย่างด้วยคือเราเลือกเลยว่าส่วนไหนจะเอาแบบสไลด์หรือจะมาเป็นสเต็กนะฮะอันนี้ก็คือรวมเลยเป็นเนื้อแองกัสทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพิคันย่า striploin อะไรพวกนี้คือรวมมาในนี้หมดเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะฮะร้านนี้เป็นฮาลาลแทนก็จะมีมันเนื้อมาให้คากระทะก่อน คือตอนแรก
บ้าไปแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเนื้อไดเอท
อันนี้สั่งสเต็กเนื้อสามชิ้นเลยนะฮะปกติไปกินด้านนอกชิ้นหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนะฮะมาสามดีกว่า
ชิ้นหนึ่งไม่ได้เป็นร้อยโป้งชิ้นหนึ่งแบบเนี้ย
หลายร้อยหลายพัน
ใช่ลองกัดดูนะฮะไม่รู้เป็นไงโอ้โห โหเตาดีมาก
ก่อนเลยนะ
นี่นะเตาประมาณนี้อย่างนี้
คือข้างในน่าจะแลๆอยู่
อืม
คือแค่หั่นก็รู้แล้วว่านุ่มมาก
นี่ฮะ อืม หอม
อืม
นุ่มโอ้โหนี่ฮะ
โอ้
ไปครับ
อือหือใครเป็นสายเนื้อนะผมอยากให้ลองจริงๆเนื้อไดเอทนี่คือมันเป็นมิติใหม่ของเนื้อเลยอะคือเป็นการทำให้เนื้อมีความนุ่มเข้มข้นขึ้นจริงๆอร่อยมาก
อืม ผมบอกให้เลยนะไม่ต่างจากที่อื่นนะเขาคิดเป็นขีดนะแล้วขีดหนึ่งสองสามร้อยนะ
อืม
ที่นี่เก้าร้อยเก้าสิบอยู่
คือกินแบบไม่ต้องจิ้มเลยอะฮะ
ให้ดูความมันความหยดนะ
มันหยดๆอ่ะคือ striploin เป็นเนื้อที่มีมันตรงขอบนะลองจิ้มจิ้มปิ้งย่างของเขานะ
จะไม่ยากนะ มันจะมีความขิงๆหน่อยพวก
อืม
มันจะมีความคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะแต่ว่ามันจะแบบ
มันออกแนวญี่ปุ่นแหละ
อืม
ส่วนตรงกลางเขาเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบไทยเดี๋ยวลองจิ้มดูนี่จิ้มน้ำจิ้มแจ่วมาแล้วนะ สองหัว
อืม อืม
ต่อไปนะเป็นเนื้อ chuck eye นะฮะอันนี้ไดเอทเหมือนกันถ้าสังเกตสีเนื้อจะมีความเข้มมากแล้วมันจะดูแบบเข้มข้นแบบอยู่ทุกอนูของเนื้อฮะ
โอ้โหคือด้วยความที่เป็นสเต็กให้ดูความหนานะครับ
อืม
นี่แล้วก็ความกลมแต่ดูลายนะฮะลายแบบว้าว
คือผมชอบมากบุฟเฟ่ต์สเต็กอย่างเงี้ย
อืม
คือปกติอาจจะกินแบบปิ้งย่างที่เป็นเนื้อที่สไลด์มาแล้วนะอันนี้คือเป็นชิ้นเป็นอันมาก
อืม บอกกลับบ้านเลยนี่ผมอยากกินแบบแรๆ
โอ้โห
เอาแค่นี้พอนี่
คือมันแป๊บเดียวสุกอ่ะ
อืม นี่ฮะประมาณนี้พอ
นี่ ดึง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 
ตรงกลางจะมีความแดงๆหน่อยนี่
Chuck eye อร่อยมาก
ใช่
Chuck eye ถ้าผมจะพูดง่ายๆคือมันคือเหมือนสันคอหมูฮะแต่มันอันนี้คือสันคอวัวส่วนสันคอซึ่งปกติสันคอมีความนุ่มอยู่แล้ว
อ่าอ่า อืม
แต่ยิ่งเอาไปไดเอทนี่โคตรนุ่มเนี่ยผมโชว์ให้กล้องดู
อันนี้ก็ยังตรงกลางก็ยังมีความแดงๆอยู่หน่อยๆคือด้วยความที่เขาไดเอทมาแล้วบอก
อ่า อืม
รสชาติมันจะเข้มข้นโดยที่เราไม่ต้องย่างให้มันสุกมากเพราะถ้าบางทีเนื้อบางอันอ่ะถ้าเราย่างไม่สุกอ่ะบางทีกลิ่นเนื้อมันไม่หอมแต่พอไดเอทปุ๊บมันหอมอยู่แล้วต่อไปเป็น
อืม
chuck tender ฮะนี่ให้ดูสีแล้วก็ดูลายนะครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อไดเอทตัวของเขานะฮะ
นี่
คือมันจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคือบางช่วงก็จะมี picanha ไดเอทอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าสต็อกเนื้อเขาได้มาเมื่อไหร่แต่อันนี้คือไดเอทยี่สิบวันขึ้นไปก็คือยังไงมันต้องรอสต็อกอยู่แล้ว
อ่า
ไม่แน่ไม่นอนแต่เขามีเนื้อให้เลือกถึงสองพันตัวแน่นอนฮะถ้ามาสั่งเนื้อไดเอทเพิ่มไหม
ดีเลยครับขอสั่งอาหารเพิ่มเลยครับ
สั่งอาหารเพิ่มฮะ striploin ไดเอทสอง
ค่ะ
chuck eye ไดเอทสองได้ไหมฮะ
ค่ะ
chuck tender ด้วยอีกสองอย่างละสอง
chuck tender อีกสองฮะอย่างละสองฮะ
ได้
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาขึ้นเลยไหม
มาชิ้นนึงก่อน นี่ฮะอันนี้มีแดงๆตรงกลางนิดหน่อย
อืม เฮ้ย chuck tender นุ่ม
อืม
ส่วนนี้ห้ามพลาดเลย
อุ้ย chuck tender อร่อยสุดป้อง
ยวกข้างๆบ้าง
รสชาติของอันเนี้ยเข้มข้นมากนี่ฮะคำโตๆได้ฮะเพราะว่ามันนุ่มมาก โป้ต่อไปผมขอเบิกพีคันย่าตอนนี้ไม่ไดเอทนะแต่ชิ้นแบบเนี้ยปกติผมไปกินตามร้านสเต็กอะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยต้องมี
ใช่ฮะ
คือถ้าพี่เขาไม่ supply เองอะเขาไม่สามารถขายได้นะ
ในราคานี้นะ
ใช่ไม่ได้หรอก
คือปกติที่เขาเปิดร้านเป็นอาราคาอยู่แล้วดังมากๆนะชื่อว่าตุ๊กแกอวกาศอยู่แถวซอยสามัคคีนนทบุรีนี่แหละด้วยความที่เขาชอบเนื้อแล้วเป็นซัพพลายเออร์เนื้อเขาอยากเปิดเป็นเหมือนกับร้านบุฟเฟ่ต์สเต็กเนื้อด้วยซึ่งทำให้เหมือนกับวัตถุดิบของเขาอะดีมากๆเป็นสวรรค์ของคนรักเนื้อเลยดีกว่าครับร้านนี้
โคตรฟิน
อืม
อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อนะฮะใช้เป็นไส้แก่นะครับแล้วเป็นเนื้อถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
คนที่นับถือศาสนาอิสลามอ่ะมากินร้านนี้ได้เลยนะฮะร้านนี้ฮาลาลเนื้อแท้นอกจากไส้กรอกเนื้อนะฮะร้านนี้ยังมีแฮมเนื้อด้วย
น่ากินมาก
อืม นี่ฮะ ไป
นี่ฮะแฮมเนื้อนะ
คือแบบหอมกลิ่นลมควันมีความนุ่มเด้ง เอาเนื้อตัวนี้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเพราะเยอะเหลือเกินมีเขามีทั้งโจคาโรบิเนื้อแองกัส
คือเนื้อที่ร้านนี้จะดูสดมากเลยนะ
อืม ไป
เอาขึ้นเลยครับ
ได้แล้วนี่ยิ่งบางยิ่งง่ายพี่สั่งบางๆก็ดีนะ
นี่ฮะแค่นี้พอ ไส้กรอกเนื้อนะฮะ
คือข้างในเขาจะเป็นเนื้อผสมมันแล้วหนังอ่ะคือแบบไม่ได้แข็งนะคือไม่ใช่หนังกรอบแต่มันแบบหลุดมันออกมาจากตัวไส้กรอกอ่ะนะ
striploin อันนี้คือ striploin ไม่ไดเอท
คือแผ่นใหญ่มากอยากให้ดูว่าเก้าร้อยเก้าสิบสั่งแบบเนื้อแบบนี้ได้ไม่อั้นอ่ะอันนี้ไม่ต้องไดเอทก็ได้นะคุ้มขนาดไหน
มาลง
ผมจะสรุปไว้ฟังก่อนนะเผื่อคนดูดูไม่ทันตอนนี้เรากินไปประมาณยังไม่ถึงครึ่งทางเลยตอนนี้กินสเต็กเนื้อไปคนละเป็นสิบชิ้นแล้วในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับคุ้มมากๆ
ถูกมากๆฮะคือร้านนี้นะผมว่าถ้าคนรู้จักออกไปนะ
อืม
ร้านแตกเคลียร์จานออกไปก่อนเพราะเราจะเอาหม้อเนื้อตุ๋นน่องลายมา
อันนี้เขาอุ่นเป็นเหมือนกับเตาสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะก็คือดูสวยแล้วก็ร้อนยังติดเขาก็มีนะฮะ
เนื้อน่องลายตุ๋นนะ
คือเรียกว่าครบจบเรื่องเนื้อเลย อืม
อุ้ยนุ่มมาก
ละลายในปากอ่ะ
โป้งเอาแต่กินเนื้อตุ๋นครับขอโทษครับนี่เอาขึ้นก่อน striploin
อันนี้คือเนื้อในส่วนของ striploin นะฮะ เมื่อกี้เรากิน striploin ธรรมดาไปแล้วเป็น striploin Angus ต่อไปเรากินเป็น striploin dry age ดีกว่า
นี่ดูความน่ากินหน้าตาความสวยงาม
นี่ ปีกจะเข้มกว่าแต่ชิ้นจะเล็กกว่าหน่อยอุ้ยหล่นอีกแล้ว มา
อันนี้เป็นอ่าชักอาย
ตอนนี้เราก็มีการสั่งเป็นสเต็กเนื้อแกะเพิ่มไปแล้วก็ลิ้นวัวเพิ่มไปนะฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบแม่เจ้า อยากให้ดูสีไดเอทมากพอย่างแล้วเนี่ยดูดิ ความเข้มของเนื้อความชัดอะ
แล้วขนาดย่างมาแล้วผมยังเห็นมันแทรกอยู่ในเนื้อของคุณอยู่เลยนะ
อืม
เมื่อกี้กินมา striploin ปกติว่าอร่อยนุ่มแล้วพอไดเอทปุ๊บบอกเลยว่าแตกต่างใครไม่เคยลองต้องลอง
ไม่ต้องจิ้มอ่ะ
อืม อันนี้คือเป็น chuck tender นะฮะหรือเรียกว่าใบพายนั่นเองอ่ะที่นี่จะหั่นสเต็กหนาประมาณหนึ่งเซน
เนื้อใบพายมันใกล้ตัวตับที่สุดใช่ไหม
อืม
รสชาติมันแบบเข้มข้นเลยยิ่งไดเอทยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกอะครับ อันนี้นะครับเป็นน่องแก้วชาบูนะครับเราไม่ได้สั่งหม้อชาบูมาแต่ว่าอันนี้ทีมงานเราต้มมาให้ให้ลองกินเนื้อน่องแก้ว
บอกว่าอร่อยมากลองน่องแก้วชาบูนะฮะ
โห
อือหือ
เฮ้ย
หอม
อร่อยมาก
แล้วน้ำซุปเขาเหมือนเป็นน้ำดำนะคือพอต้มแล้วมันเข้าเนื้อไปมันจะอร่อยมาก
โหนี่คือข้าวทอด
อันนี้คือเนื้อแกะนะฮะส่วนปีคันย่า
เออแกะแกะ
นี่ให้ดูเป็นสเต็กนี้เลยหากินยากมากนะที่อื่นยังไม่ค่อยมีเป็นสเต็กอย่างนี้
โอ้แต่นี้ผมว่าย่างนานแน่เลยบง
อืมเราพยายามไปส่วนรอบๆอันนี้คือลิ้นวัวนะฮะ เราจะลงไปเรื่อยๆลิ้นวัวเขาบอกใช้ตั้งแต่ส่วนโคนลิ้นยันปลายลิ้นเลยนะฮะก็คือ
ลิ้นวัว เรียกว่าใช้ครบ นี่ครับไดเอทมาเพิ่มแล้วนะครับ
คือสั่งได้ไม่อั้นจริงๆอ่ะลองลิ้นกันว่ากินคู่กับข้าวกระเทียมนะที่ร้านเขามีให้สั่งนะอันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยข้าวกระเทียมของเขาอ่ะคือเขาเป็นผัดกับเนยคือเป็นสไตล์เหมือนฮาลาลเลยอ่ะก็คือทุกอย่างจะใช้เป็นที่มาจากวัวจากอะไรพวกนี้ไม่มีน้ำมันหมูนะฮะมันก็จะหอมเนยด้วย
อืม อันนี้นะเป็นข้าวหน้าลิ้นวัวใช่ไหมแล้วก็ราดจิ้มนี่เข้าไปนี่
อันนี้ลักษณะเป็นเหมือนน้ำจิ้มยากินิคุนะ
จิ้มไป ใช่ใช่ใช่ราดไปนี่
เป็นฟอนต์ดำๆ
ใช่
ลงไส้กรอกกันเนี่ยผมบอกเลยว่าไส้กรอกเนื้อที่นี่ห้ามพลาดเลย
ใช่ฮะ
คนที่มาแล้วแบบไม่อยากกินไส้กรอกนี่ไม่ได้นะต้องลองไส้กรอกที่อร่อยมาก
นี่ครับคือแหลมส่วนพิคันย่าเขาบอกว่าพิคันย่าคือส่วนที่อร่อยที่สุดคนชอบมากที่สุดนะฮะ
มีมันอยู่ตรงขอบๆนะฮะ
ลองแหลมนะ แหลมก็อร่อย
เนื้อแรมนะฮะลองบ้าง
นุ่ม
ตอนนี้เราก็กินสเต็กของคนรวมกันได้ประมาณสามสิบสี่สิบชิ้นแล้วแหละ
อ่ามา
เพิ่ม ลอยนะฮะ
นี่ฮะกินเกียร์ฮะฝั่งนี้ยังขาวๆนี่ตรงกลางให้ดูความฉ่ำ
คือมันยังหยดอ่ะ แล้วผมว่าเราควรพอแล้วก่อนที่เราจะโดนตีหัว
พอแล้ว ผมสงสารร้าน
เรากินกันไปคนละประมาณกี่ชิ้นนะมัน
รวมๆกันไม่ต่ำสามสิบอ่ะ
ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเป็นบุฟเฟ่เนื้อไดเอทเจ้าแรกในประเทศไทยเลยเราไม่ได้มีแค่บุฟเฟ่เนื้อไดเอทอย่างเดียวเนื้อธรรมดาก็มีเหมือนตามร้านอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นเนื้อแองกัสเป็นลิ้นวัวเป็นแลมก็มีนะฮะข้าวกระเทียมของทานเล่นอย่างอื่นก็มีครับผม
ไม่เคยเห็นบุฟเฟ่ที่ไหนใจถึงขนาดนี้มาก่อนบ้าบอมากแล้วก็ฝากเรื่องนะคือพี่เจ้าของร้านเขาเป็นซัพพลายเนื้อด้วย
ครับผม
เป็นร้านชื่อร้านว่าตุ๊กแกอวกาศนะตรงนั้นอยู่ตรงซอยสามัคคีครับส่วนร้านเนี้ย Butcher Boy อยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
ครับ
ครับก็ฝากทั้งสองร้านนี้ด้วยวันนี้เราลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องเดอะแฝด
Follow ไอ จี TikTok กับแฟนจะได้มาขอ Official
แล้วเป็นเดอะแฝดผมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ